สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี นะทางเพจพังน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรักด้วยนะคะ ตอนนี้เนาะนะคะพ่อควานก็กลับมาจากเอาหญ้าแล้วนะคะ ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวนะคะที่จะพาพี่ฝ้ายเข้าป่า ก็นี่ <laughs> วันนี้มีหญ้าแล้วก็ต้นกล้วยนะคะไปให้พี่ฝ้ายทานอยู่ป่าด้วยนะคะ พ่อควานก็ไปตัดหญ้านะแล้วก็ต้นกล้วยนะในสวนนะคะหลังบ้านมาเนาะนะคะโน่นนะคะแปลงหญ้า แปลงหญ้าหลังบ้านของเรานะคะก็จะมีต้นกล้วยด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาไปให้พี่ฝ้ายทานอยู่ป่าจ้า ไปแล้ว เดินตามพ่อควานไปแล้ว เดี๋ยวเราตามไปดูพี่ฝ้ายที่ป่ากันเลยจ้า นี่นะแม่ควานก็มารอทางเข้าป่าแล้วเนาะนะคะนี่นะทางเข้าป่าที่เราพาพี่ฝ้ายเข้าประจำนะคะ แม่ควานพ่วงรถเข็นนะคะเอาหญ้ามาให้พี่ฝ้ายนะคะ ก็จะมีหญ้ามีต้นกล้วยนะคะต้นกล้วยนี่ก็จะช่วยในเรื่องการกระหายน้ำเนาะนะคะเพราะว่าวันนี้นะพี่ฝ้ายเขาไม่ทานน้ำมานะคะในตอนเช้านะคะพ่อควานแม่ควานพยายามให้ทานแล้วเขาก็ไม่ทานเนาะนะคะวันนี้ก็เลย ต้องเอาต้นกล้วยนะคะมาให้พี่ฝ้ายทานตอนกลางวันด้วยนะคะเดี๋ยวเรามารอ ดูนะคะว่าพี่ฝ้าย <laughs> จะถึงป่าเมื่อไหร่เนาะนะคะ ตอนนี้พี่ฝ้ายถึงป่าแล้วนะคะวันนี้พ่อควานไม่ได้เอาเข้าไปลึกเนาะนะคะ จะมัดไว้บริเวณแถวๆนี้นะคะ ก็ยังมีนะอาหารการกินให้พี่ฝ้ายเช่นเคยนะคะ <laughs> เพราะว่าเราก็ขนนะอาหารมาให้พี่ฝ้ายด้วยนะ ดูนะคะตอนนี้ก็กินอ่าใบข่อยอยู่นะคะ <laughs> อ้วน เอ้ยดู ถึงป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า